ทะเลาะวิวาทชกต่อยกัน เรียกค่าสินไหมทดแทนหรือค่าเสียหายในทางละเมิดได้หรือไม่อย่างไร ในกรณีที่ว่ามีการท้าตีท้าต่อยกัน แล้วคุณก็สมัครใจเข้าไปเสี่ยงภัยเสี่ยงสิทธิ์ สมัครใจเข้าไปทะเลาะวิวาทร่วมกับอีกฝ่ายนึงเนี่ยแบบนี้นะ ในทางกฎหมายเขาถือว่าคุณไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัย คุณไม่ใช่ผู้เสียหาย ถ้าตามหลักการเดิมนะ ตัวคุณหรือทายาทคุณหรือผู้มีอำนาจจัดการแทนคุณเนี่ยเรียกค่าเสียหาย เรียกค่าสินไหมทดแทน หรือค่าเสียหายในทางละเมิดไม่ได้ นี่คือแนวคดีเก่านะครับ แต่ปัจจุบันฟังผมให้ดีนะ ปัจจุบันนะครับคำพิพากษาฎีกาที่ หกหกศูนย์ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สี่หนึ่งหกสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วางหลักการใหม่เอาว่า แม้คุณจะสมัครใจเข้าทะเลาะวิวาทยอมเสี่ยงภัยเสี่ยงสุด คุณไม่ใช่ผู้เสียหายก็จริง แต่คุณสามารถยื่นคำร้อง สี่สี่ทับหนึ่ง เข้าไปในคดีได้ ว่าคุณได้รับความเสียหายมากกว่าเขาเนี่ยเพียงใด พิสูจน์พฤติการว่าคุณเนี่ยเจ็บมากกว่าเขาเนี่ยขนาดไหน ค่าสินไหมทดแทนเขาอีกฝ่ายนึงเนี่ยจะต้องชำระให้กับคุณเพียงใดหรือเท่าใด ก็มีการพิสูจน์กันในทางกฎหมายภาษากฎหมายเขาเรียกว่า ใครเป็นผู้ก่อให้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน เขาดูที่พฤติการดูแห่งความร้ายแรงแห่งบาดแผล ดูว่ารักษาพยาบาลนานเท่าไหร่บาดเจ็บขนาดไหน สรุปก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยคุณสามารถยื่นเรียกค่าสินไหมทดแทนหรือค่าเสียหายในทางละเมิดได้นะ ฝากไว้ด้วยครับถ้าคลิปมีประโยชน์